ครับกราบสวัสดีช่วงแรกของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองที่สิได้มา แบ่งงัวให้พ่อแม่พี่น้อง F C ไปเลี้ยงครับพี่น้องครับเป็นงัว ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปที่สองนี่ก็ขยับร้อยขึ้นมาครับพี่น้องครับ เป็นแม่ไทยกลางสวยๆลูกผสมบามันครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรกทั้งสองโคมเลยครับพี่น้องครับบ่หลายอย่างห้างผมก็สิเว้าหมองขายเก่าเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาโคมแรกนี่ก่อนครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผู้งัวลูกแรกแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบสองลูกไส้อยู่สี่เดือนลูกไส้รอๆเอาไปคุ้มพองัวไทยงัวไทยกลางเลยครับพี่น้องครับนี่ครับแม่ไทยกลางใจลูกก็ถือว่า งามในเกียรติของเพิ่นแหละครับพี่น้องครับไข่หำดำอยู่ครับเอาไปคุ้มงัวไทยบ้านเฮาเอาไปคุ้มงัวไทยกลางนี่ได้เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่สดๆใหม่ๆครับ ถือว่าน้ำนมแม่ดีครับลูกอายุสี่เดือนกับตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับแม่สิมีติงนมหน่อยติงหนึ่งนะครับพี่น้องครับติงทอฉี่มึงวันนี่แหละถ้าผู้ใดบ่ถือก็เอาไปเลี้ยงครับ เอาไปในราคา สองหมื่นสามพัน บาทครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพ่อเลี้ยงครับ สองหมื่นสามพัน ครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมืองแม่ลูกเมียงัวลูกแรกครับแม่สูงร้อยสี่สิบบวกลบสองนะครับลูกสาวอายุสองเดือนครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่มีน้ำมีบือลูกสาวกับมีน้ำมีเรื่องครับพี่น้องครับก็ถือว่าโอเคครับตัวลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องครับ นี่ครับกินนมแม่ดีพลังน้ำนมแม่ดีครับ แม่สดๆแม่งัวลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับหน้าโหนกๆอยู่ครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี้มองขายเลยครับพี่น้องครับ สองหมื่นสี่พัน บาทส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไปข้างต้นนะครับพี่น้องครับ หรือท่านสิยกสองโคมก็ได้ครับพี่น้องครับ ถ้ายกสองโคมเอาไปในราคาสุดคุ้มครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันกฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับมักอีหลีก็จงโทรมาเด้อครับพี่น้องครับเฮาขายได้ราคานี้ครับแม่นท่านสิรอคลิปที่สองคลิปที่สามก็ขายราคานี้เขาครับพี่น้องครับเพราะว่าขายหม่องเอาเลยครับพี่น้องครับ ผมสิบ่เว้าเพื่อหรอกครับพี่น้องครับเว้าหม่องขายเลยครับพี่น้อง นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาตามที่เบอร์ผมให้ไว้เด้อครับพี่น้องครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอน นี่ครับเป็นงัวแม่ไม่สียกสีแยกได้เหมือนเด้อครับแม่ลูกผู้สองหมื่นสามแม่ลูกเมียสองหมื่นสี่ครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็ฝากเบอร์โทรที่หนึ่งศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับขออย่างเดียวความจริงใจซึ่งกันและกันครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันกับพ่อครับ มั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้โทรมาเลยบ่ต้องเช็คเครดิตทางช่องครับเพราะว่าทางช่อง บ่ได้เรียกเก็บมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้องครับครับสำหรับถ่ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องได้เข้ามารับชมคลิปเข้ามาอุดหนุนเข้ามาติดตามลูกในบ้านหวานในสวนนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังเลี้ยงเชียร์เลี้ยงใจให้ทีมงานน้อยๆพอเดินหน้าต่อไปได้ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ